สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง YouTube แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยในรอบนี้ก็จะกลับมาพยากรณ์ดวงชะตาต้อนรับเดือนแห่งความรักกันแล้วระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ของชาวลัคนาราศีกันย์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนจนถึงวันที่ 16 ตุลาคมแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีกันนี้คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพระพุธยังคงโคจรอยู่ในภพพันธุแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องโดยดาวพระพุธนั้นโคจรเป็นประทำให้ช่วงนี้เองชาวลัคนาราศีกันย์อาจเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยเราจะมีการเดินทางเราได้พบเจอญาติพี่น้องหรือได้เจอคนที่เคยคุ้นเคยกลับมาเจอกันบางท่านก็อยู่ในช่วงของการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวหรือในช่วงนี้เองท่านอาจจะคิดถึงเรื่องครอบครัวมากกว่าเรื่องของตัวเองแต่พอหลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ไปแล้วดาวพระพุธจะโคจรเข้าภพปุตตะโดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่ปฏิพันธ์ไหวพริบและโคจรร่วมกับดาวพระเสาร์ได้คู่สมพลทำให้ช่วงนี้เองที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะกลับมามีพลังกลับมาเป็นตัวของตัวเองมีพลังกายพลังใจเต็มที่ทำให้ท่านมีโครงการมีโปรเจกต์อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่เยอะแยะมากมายและเป็นช่วงที่ท่านจะ popular มีเสน่ห์แถมทำอะไรก็จะเป็นที่นิยมชมชอบ บางท่านก็มีเกณฑ์ได้เดินทางแบบไม่ทันได้วางแผนไว้แต่ในช่วงนี้ท่านจะคิดจะทำอะไรหรือการพูดการสื่อสารต้องใช้ความรอบคอบขอให้ท่านคิดก่อนพูดจะดีที่สุดเพราะมีเกณฑ์เกิดปัญหาเพราะการพูดการสื่อสารที่อาจถูกการเข้าใจผิดหรือแม้แต่เรื่องเอกสารต่างๆท่านต้องรอบคอบในด้านดีคือดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีกันย์ได้โคจรทรงกระแสมาคุ้มครองดวงชะตาของท่านที่ภพตนุแปลว่าตัวท่านและดาวพระพฤหัสบดีดวงนี้ก็มีอำนาจเข้มแข็งด้วยตำแหน่งกระเสตาธิบดี และยังได้เกณฑ์ที่ดีในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าณละอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะคะจนปัจจุบันนี้และยาวไปจนถึงเดือนเมษายนวันที่ 19 นี้ด้วยชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านเรือนยวดยานพาหนะบางท่านก็มีเกณฑ์ได้ครอบครองทรัพย์สินนะคะเป็นเจ้าของบ้านที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะด้วยที่ท่านเคยฝันไว้จะสำเร็จบางท่านก็มีข่าวดีในเรื่องของคนรักคู่ครองที่โสดก็อาจจะเจอคนที่ใช่เข้ามาและแถมยังได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือเพศตรงข้ามค่อนข้างดีหรือทำอะไรก็จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีและในด้านดีอีกด้านหนึ่งคือการที่ดาวพระราหู โคจรร่วมกับดาวพระมฤตยูในภพมรณะทำให้อุปสรรคปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาหาท่านจะถูกแก้ไขได้หรือจะมีตัวช่วยหรือท่านจะสามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างง่ายดายหรือใครที่คิดจะเป็นศัตรูกับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะอาจต้องคิดดีๆนะเพราะใครที่จะเป็นศัตรูกับชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้อาจจะแพ้ภัยไปเองหรืออาจจะล้มหายล้มป่วยไม่สบายเกิดขึ้นด้วยอำนาจบารมีของดวงดาวหลายดวงที่เกื้อกูลท่านอยู่และตัวท่านเองก็อย่าได้ประมาทนะคะถึงแม้ว่าดวงดาวส่งผลเกื้อกูลท่านท่านก็อย่าประมาทในเรื่องสุขภาพถ้าเจ็บป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์หายเองได้หรือดีขึ้นหรือท่านหนักก็จะได้เจอหมอดีหรือได้ยารักษาดีอีกด้วยแต่ทางที่ดีก็อย่าประมาทในเรื่องสุขภาพก็แล้วกันทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพระศุกร์ได้โคจรอยู่ในมุมอริกับดวงชะตามุมอริภพอรินี้แปลว่าอุปสรรคปัญหาศัตรูหนี้สินด้วยโดยดาวการเงินของท่านโคจรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชทำให้ช่วงนี้ท่านจะหาเงินได้ค่อนข้างดีค่อนข้างมากตามวาสนาดวงเดิมของแต่ละท่านและตามความสามารถของแต่ละคนด้วยท่านใดที่มีทั้งรายได้หลักและรายได้เสริมนับว่าได้เปรียบมากนะคะเพราะรายได้จะเข้ามาดีสองทางเลยโดยเฉพาะท่านใดที่มีรายได้จากการแก้ไขปัญหาการบริการการค้าการขายหรือธุรกิจที่ต้องมีการแข่งขันมีคู่แข่งหรือแม้แต่การประมูลการขายของเก่าขายของมือสองหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไปนำเข้าส่งออกธุรกิจต่างชาติต่างประเทศพวกนี้จะทำให้ท่านมีสภาพคล่องทางด้านการเงินค่อนข้างดี บางท่านก็มีเกณฑ์ได้เงินตกเบิกเงินค้างจ่ายนะคะ แถมระยะนี้ท่านจะได้รับการส่งเสริมเรื่องของการเงินจากเพศตรงข้ามดีอีกด้วยสำหรับทางด้านสายอาชีพอื่นนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยยากหน่อยนะกว่าจะได้มาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แต่ไม่ว่าสายอาชีพไหนก็ตามนะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์เมื่อได้เงินมาแล้ว ต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดี เพราะมีเกณฑ์จะต้องใช้จ่ายไปกับเรื่องของคนอื่นหรือเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของท่านด้วย หรือบางท่านอาจถูกหยิบยืมเงิน หรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภาระผูกพัน เช่น ค่าบ้าน ค่ารถ ค่าบัตรเครดิต หรือบางท่านก็ใช้ไปกับเรื่องสุขภาพ การรักษาพยาบาล ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าภพอริ โดยโคจรร่วมกับดาวการเงินของท่าน คือดาวพระศุกร์ได้คู่สมพล ยิ่งเสริมอำนาจเสริมกำลังให้กับดาวการเงินของท่าน ทำให้ในช่วงนี้จะมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดี ค่อนข้างเยอะ จากธุรกิจที่ท่านได้ทำไว้ โดยเฉพาะธุรกิจที่อาจารย์ได้บอกไว้ข้างต้นเนี่ย ถือว่าถูกโฉลกมาก ขอเพียงแต่ท่านบริหารจัดการ แบ่งสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้ดี จะทำให้ท่านได้จับเงินก้อนแน่นอน หรืออาจมีโชคไม่คาดฝันเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย ทางด้านการงาน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวการงานของชาวลัคนาราศีกันย์คือดาวพระพุธ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ยังคงโคจรอยู่ในภพพันธุ โดยโคจรเป็นประทำให้งานในช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีกันย์เอง อาจต้องรับผิดชอบหลายอย่าง หรืออาจจะมีงานที่ต้องทำแทนคนอื่นเข้ามาบ้าง แต่พอหลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ไปต้นไป ดาวการงานของท่านจะโคจรเข้าภพปุตตะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์ และดาวพระเสาร์ทำให้งานในช่วงนี้จะเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ ไหวพริบปฏิภาณ ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางของท่าน ต้องทำเองจะถูกใจกว่า ดีกว่าไปพึ่งพาใครด้วย อาจมีงานโครงการโปรเจกต์ใหม่ๆ เกิดขึ้น งานที่เข้ามาในช่วงนี้แม้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ผลตอบแทนยังดีอยู่ อย่าได้กลัว อย่าได้ปฏิเสธงานที่เข้ามาในช่วงนี้ และแถมบริวารของท่านก็เกื้อกูลเกื้อหนุนท่านค่อนข้างดี แต่เพียงแค่ให้ระวังในเรื่องของเอกสาร อาจจะวุ่นวายหน่อย หรือการสื่อสารอาจเกิดการเข้าใจผิดกันได้ เพราะฉะนั้นต้องมีการทวน ต้องมีการ confirm กันอีกรอบหนึ่งด้วยนะ ทางด้านความรักคนโสด เป็นจังหวะที่ดีที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะเจอคนที่ท่านถูกใจ ตลอดเดือนแห่งความรักนี้ด้วย คนที่เข้ามาหาท่านนะคะ จะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานค่อนข้างดี มีความคิดดี เป็นที่ปรึกษากับท่านได้ด้วย คนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ต่างคนต่างเกื้อกูลกันและกันค่อนข้างดี แม้ว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันบ้าง จุกจิกบ้าง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาบานปลายใหญ่โตอะไรมากนัก และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่โคจรทับดวงเมืองของเรา และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึง 8 มีนาปี 66 และการรับมือกับดาวพระราหูนะคะ ที่โคจรทับดวงเมืองของเรา และจะอยู่แบบนี้ไปจนถึงกลางเดือนตุลาปี 66 นี้ หากชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดอยากจะไปวางแผนรับมือกับดาวสองดวงนี้ ที่โคจรอยู่ในภพมรณะของท่าน ท่านสามารถกดติดตามรับชมรับฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย ส่วนท่านไหนที่อยากจะมาวางแผนดวงชะตาเป็นรายส่วนตัว ก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ได้ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะ และอาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ และขอบคุณกำลังใจดีๆที่เติมเต็มซึ่งกันและกันทางคอมเมนต์ ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะคะ หากอาจารย์ผิดพลาดคำประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะ สวัสดีค่ะ